สวัสดีครับทุกคนครับต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะครับที่แน่นอนว่าคอกีฬาเองก็อาจจะต้องลุ้นติดตามผลงานของนักกีฬาไทยด้วยนะครับก่อนหน้านี้เราก็ได้ ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันในการดูวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับลงแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชียซึ่งเป็นรายการใหญ่นะครับและก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่วิวเนี่ยฝันเอาไว้ว่าอยากจะได้แชมป์สุดท้ายเขาทำสำเร็จนะครับโดยเป็นการได้แชมป์เอเชียหลังจากได้แชมป์โลกนะครับมันสมบูรณ์แบบมากๆสำหรับนักแบดชายคนหนึ่งแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ ไม่มีใครเคยทำได้ของนักกีฬาแบดมินตันชายนะครับดีสุดก็คือบุญศักดิ์พลสนะที่เคยได้รองแชมป์ในปี สองพันหก สไตล์การเล่นของทางกุลวุฒิเนี่ยมันเหมาะมากๆนะครับกับการที่จะก้าวขึ้นไปเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเนื่องจากว่า แม้รูปร่างอาจจะไม่ได้สูงใหญ่นะครับแต่ว่าความแข็งแรงของเขาเนี่ยคือมันคือสิ่งทดแทนจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสไตล์การเล่นที่ดุดันนะครับแล้วก็สู้แบบไม่ถอยด้วยแถมมีลูกอึดนะครับลูกฮึด rally point หลายครั้งเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าแม้ว่าจะได้บ้างเสียบ้าง แต่กุลวุฒิเนี่ยไม่เคยท้อนะครับแล้วก็ควบคุมสมาธิของตัวเองดีมากๆเลยซึ่งการได้แชมป์เอเชียตรงนี้เนี่ยก็ทำให้บ้านทองหยอดเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ให้กับแบดมินตันไทยนะครับหลังจากที่ผู้หญิงเนี่ยเคยได้จากรัชนกอินทนนท์นะครับซึ่งก็เป็นนักกีฬาในสังกัดเดียวกันกับทางกุลวุฒิด้วยแล้วก็เป็นต้นแบบของวิวเหมือนกันนะครับในช่วงชีวิตหนึ่งตอนที่ก้าวขึ้นมาเป็นนักแบดมินตันใหม่ๆสมัยที่เป็นเยาวชนนะครับวันนี้ของกุลวุฒิเนี่ยโอ้ช่วงเวลาเหมาะสมมากนะครับผมคิดว่าภายในปีหรือว่าสองปีนี้เนี่ยมันควรจะเป็นปีทองที่เขาจะต้องปิดจ็อบทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปอีกรายการสำคัญนะครับนั่นก็คือโอลิมปิกนะครับที่ลอสแอนเจลิสในปี สองพันยี่สิบแปด คราวนี้สิ่งที่กุลวุฒิต้องการอีกหนึ่งรายการคือ All England นะครับแล้วก็โดยผลงานแบบนี้เนี่ยผมว่า timing ทุกอย่างเนี่ยมันถูกวางให้หมดแล้วนะครับกีฬาแบดมินตันเนี่ยคือนักกีฬาไม่ได้วางแผนในเรื่องของการฝึกซ้อม อย่างเดียวนะครับต้องวางแผนในเรื่องของการแข่งขันด้วยรายการต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องดูด้วยนะครับว่าจะพักตรงไหนหรือว่ารายการไหน ควรจะวางแผนในการการันตีขั้นต่ำว่าจะเข้ารอบ ในรอบไหนนะครับคือจริงๆอ่ะมันไปได้มากกว่านั้นก็ดีแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยจะต้องไม่ตกรอบง่ายๆนะครับในบางรายการเพื่อทำให้อันดับโลกเนี่ยมันมีแต่ขยับ ไม่ไม่ใช่ตกลงมาวันนี้เนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับสองของโลกเนี่ยก็เชื่อว่ากุลวุฒิเองเนี่ยคือเป้าหมายทุกอย่างกำลังสำเร็จแล้วนะครับอย่าง ranking การเป็นเบอร์หนึ่งของโลกผมว่าไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงฟอร์มตอนนี้เนี่ยการชนะคู่ต่อสู้แบบรวดเดียวนะครับจนถึงนัดชิงชนะเลิศ เมื่อวานเนี่ยซึ่งคู่ต่อสู้ขอยอมแพ้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าการดูแลร่างกายของกุลวุฒิการฟื้นฟูร่างกายกับกีฬาแบดมินตันเนี่ยคือเขาสามารถวางแผนได้ดีมากๆนะครับก็เป็นพรสวรรค์ด้วยผมเชื่อว่าร่างกายเนี่ยคือนักแบดของเรา ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นมาหลายหลายคนที่เก่งนะครับแต่ก็เผชิญกับปัญหาการบาดเจ็บมันก็มีเรื่องของพันธุกรรมมาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าการมีระเบียบวินัยนั่นคือสิ่งที่ผมว่ากุลวุฒิเนี่ยแสดงให้เห็นนะครับเขา balance ชีวิตได้ดีมากถึงแม้ว่าจะมีแสงสีเข้ามาหลังจากที่โด่งดังในโอลิมปิกแต่ว่ากุลวุฒิเนี่ยก็กลับมานะครับแข่งขันเพียงแค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวที่พักไปเนี่ยหลายคนบอกว่าโหอาจจะ เริ่มอิ่มตัวแล้วหรือเปล่ากับกีฬาแบดมินตันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาพักเพื่อให้ร่างกายสดพอนะครับแล้วก็กลับมา peak ในช่วงนี้อีกรอบหนึ่งรายการต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ลุ้นกันต่อนะครับกับสุธีรบาลครับซึ่งเป็นรายการที่ต้องรับใช้ทีมชาติด้วยสิ่งสำคัญก็คือกุลวุฒิเองเนี่ย จะทำยังไงนะครับเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะรักษาฟอร์มแบบนี้ให้มัน stable หรือว่าให้มันยืนพื้นไปเรื่อยๆจนถึงโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ซึ่งรายการโอลิมปิกเนี่ยเป็นรายการที่แปลกมากๆนะครับสำหรับนักกีฬาไทยเวลาคาดหวังปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวคนเดียวแต่มันมี แฟนกีฬาทุกคนด้วยที่ใส่ความคาดหวังไปนักกีฬาจะสามารถรองรับกับความกดดันนี้ได้ดีขนาดไหนนะครับสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือ ในวันที่นักกีฬานะครับสามารถขึ้นมาประสบความสำเร็จได้แล้วเนี่ยกำลังใจจากแฟนๆเนี่ยคือสิ่งที่น่าต้องส่งให้กันแบบต่อเนื่องนะครับไม่ใช่เพียงแค่ในวันที่เขาเนี่ยมีรอยยิ้มหรือว่าสร้างความสำเร็จให้กับพวกเราแต่ควรจะอยู่ในวันที่เขาเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือปัญหาต่างๆเนี่ยที่มันรุมเร้าซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับกุลวุฒิคือเรื่องเดียวครับนั่นคือเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับแม้ทำให้สิ่งที่เขาเตรียมมาเนี่ยทุกอย่างมันถูกหยุดชะงักลงไปแล้วก็เชื่อว่า สิ่งที่กุลวุฒิกำลังทำอยู่ตอนนี้มันคือวิถีที่จะสร้างนักกีฬาแบดมินตันชายไทยนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนได้เชื่อว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับกับกีฬาประเภทนี้แล้วก็เป็นนักกีฬาที่ดูแล้วเนี่ย แววตอนเด็กๆเนี่ยเห็นอยู่นะครับแต่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะก้าวขึ้นมาแล้วสามารถทัดเทียมกับนักกีฬาระดับโลกแบบที่เราเนี่ยสู้ได้หรือใช้คำว่าเหนือกว่าด้วยซ้ำไปนะครับนั่นคือกุลวุฒิวิทิตศานต์ตัวอย่างนักกีฬาที่ดีจริงๆที่อยากจะเล่าให้ฟังในช่วงสงกรานต์นี้แหละครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ